สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน สู่ช่องไอเดียลงทุนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทคโนโลยีเพื่อการลงทุนนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลสำคัญในแวดวงอุตสาหกรรมอวกาศกันค่ะ ค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้คือการเข้าซื้อกิจการ Geost โดย Rocket Lab นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่น่าจับตามองมาก ๆ เพื่อเสริมศักยภาพด้านอวกาศเพื่อความมั่นคง ข้อมูลที่เรานำมาพูดคุยกันวันนี้ อ้างอิงจากรายงานข่าว แล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะวันที่ 28 พฤษภาคม 2025 นะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งขึ้นค่ะ ว่าทำไมดีลนี้ถึงสำคัญสำคัญต่อ Rocket Lab เอง ต่ออุตสาหกรรมอวกาศโดยรวม แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อศักยภาพด้านความมั่นคงแห่งชาติค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ข่าวใหญ่เลยก็คือ Rocket Lab เนี่ยเขาซื้อ Geost ใช่ไหมคะ ซึ่ง Geost เป็นบริษัทที่ทำ payload sensor ที่เรียกว่า EI OIR หรือเซนเซอร์ตรวจจับด้วยแสงและอินฟราเรดชั้นนำ การเคลื่อนไหวนี้มันดูแบบว่าไม่ใช่แค่การซื้อบริษัทธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ แต่มันเหมือนเป็นการพลิกโฉมตัวเองครั้งใหญ่ของ Rocket Lab เลย
ใช่ครับ คือจากเดิมที่หลายคนอาจจะมอง Rocket Lab เป็นเหมือนแค่แท็กซี่อวกาศนะครับ ที่ให้บริการส่งดาวเทียม
ใช่ค่ะ เป็นผู้ให้บริการส่งดาวเทียม
ตอนนี้เขากำลังก้าวไปสู่การเป็นผู้รับเหมาหลักด้านระบบอวกาศแบบครบวงจรเลยทีเดียวครับ
อือหือ
คุณพีเตอร์เบกซึ่งเป็น CEO ของ Rocket Lab เอง ก็ถึงกับบอกว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะทำให้บริษัทกลายเป็นผู้รับเหมาหลักที่สร้างความเปลี่ยนแปลง หรือ Transformative Prime Contractor เลยนะครับ
อือหือ ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ คำว่า transformative prime contractor นี่มันหมายความว่ายังไงคะ แล้วการซื้อ Geost มันเข้ามาเติมเต็มภาพนี้ได้ยังไง
ครับ จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือเรื่องการบูรณาการแนวดิ่ง หรือ vertical integration ของ Rocket Lab นั่นเองครับ คือต้องนึกภาพตามนะครับ เดิมที Rocket Lab เนี่ยเขามีจรวดอิเล็กตรอนสำหรับส่งดาวเทียมขนาดเล็กอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้เป็นจุดแข็งของเขาเลย
ใช่ครับ แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น เขาพัฒนาแพลตฟอร์มดาวเทียมของตัวเองด้วยที่ชื่อว่าโฟตอน แล้วก็ยังผลิตส่วนประกอบสำคัญสำคัญของดาวเทียมเองอีกหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวติดตามดาวหรือ Star Trackers ล้อปฏิกิริยา Reaction Wheels ซอฟต์แวร์ แผงโซล่าร์หรือแม้กระทั่งเทคโนโลยีใหม่อย่างระบบสื่อสารด้วยเลเซอร์
อ๋อ คือทำเองเกือบหมดเลยนะคะ
เกือบหมดครับ แต่มันยังมีส่วนที่ขาดหายไป คือส่วนที่เป็นเหมือนดวงตาหรือสมองสำคัญของดาวเทียมหลาย ๆ ดวงเลย
อืดวงตาหรือสมอง
ใช่ครับ นั่นก็คือ Payload Sensor ขั้นสูง ซึ่ง Geost เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงด้านนี้เลย โดยเฉพาะด้าน EOIR ที่คุณว่ามา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือ Geost เข้ามาเติมเต็มในส่วนของ Payload พอดี
ถูกต้องครับ การที่ Rocket Lab มีครบวงจรตั้งแต่จรวดตัวดาวเทียม ชิ้นส่วนประกอบสำคัญ และตอนนี้ก็มี Payload Sensor จาก Geost ด้วยเนี่ย มันหมายความว่า 1. เขาสามารถสร้างและส่งมอบโซลูชันทั้งหมดได้รวดเร็วขึ้นมาก 2. ควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้น เพราะทำเองเยอะ และ 3. ลดความซับซ้อนในการนำส่วนต่างๆ มาประกอบกัน หรือที่เรียกว่าการบูรณาการระบบ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้าโดยเฉพาะลูกค้ากลุ่มความมั่นคง อย่างรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาต้องการมากๆครับ ความเร็ว ความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพ
ฟังดูเป็นการเสริมทัพที่ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ แล้วถ้ามองในแง่การเงินล่ะคะ ดีลนี้มูลค่า 275 ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็มีบวกอีก 50 ล้านที่เป็น earn out อันนี้รายละเอียดเป็นยังไงคะ
ครับ ตัวเลขก็อย่างที่ว่าครับ 275 ล้านดอลลาร์นี่คือมูลค่าหลัก แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะจ่ายเพิ่มอีก 50 ล้านดอลลาร์ อันนี้เรียกว่า earn out คือจะจ่ายก็ต่อเมื่อ Geost ทำผลงานได้ตามเป้าหมายที่ตกลงกันไว้
อ๋อ ค่ะ
ส่วนวิธีการชำระเงินก้อนแรก 275 ล้านเนี่ย ก็แบ่งเป็นเงินสด 125 ล้านดอลลาร์ แล้วก็เป็นหุ้นสามัญของ Rocket Lab อีก 150 ล้านดอลลาร์ครับ
การที่เขาใช้หุ้นเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะเหมือนกันนะคะ ตั้ง 150 ล้าน แล้วก็มีเงื่อนไข earn out แบบนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองของทั้ง Rocket Lab แล้วก็ทางฝั่ง Geost บ้างคะ
โครงสร้างแบบนี้ผมว่ามันสะท้อนความชาญฉลาดในการทำดีลนะครับ การจ่ายด้วยหุ้นมูลค่า 150 ล้านเนี่ย มันมีข้อดีคือ 1. มันทำให้ผู้ขายเดิม ซึ่งก็คือ ATL Partners กับ Lightbridge ที่เป็นบริษัท private equity เนี่ย เขายังคงมีส่วนได้ส่วนเสียกับความสำเร็จของ Rocket Lab ต่อไปในอนาคต เพราะเขาได้หุ้นมาก็เหมือนเป็นการสร้างผลประโยชน์ร่วมกัน หรือ alignment of interest นะครับ
อ๋อ คือไม่ได้ขายแล้วจบไปเลย
ใช่ครับ เขาก็ยังอยากให้ Rocket Lab เติบโต เพราะมูลค่าหุ้นที่เขาถืออยู่จะได้เพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็ 2 คือ มันช่วยให้ Rocket Lab ไม่ต้องควักเงินสดจ่ายออกไปทั้งหมดทีเดียว 100%ก็ช่วยรักษาสภาพคล่องไว้ได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ แล้วส่วน earn out ล่ะคะ ที่ผูกกับเป้าหมายรายได้
ส่วน Earn Out อีก 50 ล้านดอลลาร์ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือบริหารความเสี่ยงที่ดีมากสำหรับ Rocket Lab ครับ คือเขาจะจ่ายเงินก้อนนี้ก็ต่อเมื่อ Geost สามารถทำรายได้ได้ตามเป้าที่ตั้งไว้จริง ๆ เป็นการการันตีว่าเขาไม่ได้จ่ายแพงเกินไป ถ้าหาก Geost ทำผลงานได้อย่างที่คาดหวัง และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นแรงจูงใจชั้นดีให้กับทีมบริหาร แล้วก็พนักงานเดิมของ Geost ให้ยังคงมุ่งมั่นทำงาน สร้างการเติบโตต่อไปอย่างเต็มที่ เพื่อให้ได้เงินส่วนนี้มา
เป็นดีลที่win-win ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
ครับ แล้วอีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ผู้ขายเป็น private equity อย่าง ATL Partners กับ Lightbridge การที่ PE ขายบริษัทออกมาเนี่ย มันก็มักจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า บริษัทนั้นๆ ได้รับการพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างหรือบริหารจัดการมาอย่างดีในระดับหนึ่งแล้ว จนพร้อมสำหรับการเติบโตใน step ต่อไปกับผู้ซื้อรายใหม่ครับ
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้เรามาดูที่ตัว Geost เองบ้าง เขามีประวัติความเป็นมายังไง จุดเด่นคืออะไรคะ เห็นว่าก่อตั้งมานานแล้วเหมือนกัน
ใช่ครับ Geost ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2004 ก็ถือว่ามีประสบการณ์ในวงการนี้มานานพอสมควรเลย จุดเด่นหลักๆ ก็คือความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้าน ESOIR อย่างที่คุยกันไป และที่สำคัญมากๆ คือ เขามีประวัติการใช้งานจริงในอวกาศ หรือ Flight Heritage มากว่า 20 ปีแล้วนะครับ ทั้งในภารกิจที่เปิดเผยได้ แล้วก็ภารกิจที่เป็นความลับด้วย
20 ปีเลยเหรอคะ โอ้ไม่น้อยเลย
ครับ โดยเน้นการใช้งานในด้านที่สำคัญสำคัญอย่างเช่น การแจ้งเตือนขีปนาวุธ Missile Warning การสำรวจโลก Earth Observation การตระหนักรู้ในมิติอวกาศ หรือ SDA Space Domain Awareness แล้วก็เรื่องการข่าวกรอง การเฝ้าตรวจและการลาดตระเวน หรือ ISR Intelligence Surveillance and Reconnaissance
ทั้งหมดนี้คือภารกิจสำคัญด้านความมั่นคงเลยนะคะ
ใช่ครับสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย แล้วการมีประวัติการใช้งานจริงที่ยาวนานขนาดนี้เนี่ย ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านอวกาศ และการป้องกันประเทศ มันสำคัญกว่าแค่สเปคทางเทคนิคบนกระดาษมากน้อยแค่ไหนคะ เวลาไปแข่งประมูลงานภาครัฐ
โอ้โหสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ ในวงการนี้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลูกค้าภาครัฐ หรือลูกค้าด้านความมั่นคงคำว่า flight heritage หรือประวัติการทำงานที่พิสูจน์แล้วในอวกาศเนี่ย มีค่ามหาศาลเลยครับ มันเหมือนเป็นเครื่องการันตีคุณภาพ
ถูกต้องครับ มันคือเครื่องยืนยันว่าเทคโนโลยีของคุณเนี่ยไม่ใช่แค่ดีในห้องแลบหรือดีบนกระดาษสเปค แต่มันสามารถทำงานได้จริง ๆ ทนทานต่อสภาพแวดล้อมสุดขั้วในอวกาศได้ และสามารถส่งมอบข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ตามภารกิจที่วางไว้ การที่ Global Tales มีประสบการณ์กว่า 20 ปี แล้วก็เคยมีสัญญาณสำคัญอย่างการส่งมอบเซ็นเซอร์ ให้กับลูกค้ารายใหญ่อย่าง Northrop Grumman เพื่อใช้ในโครงการ SDA ของรัฐบาลสหรัฐมาแล้วเนี่ย ถือเป็นแต้มต่อที่แข็งแกร่งมาก
อือหือ
ๆ มันช่วยลดความเสี่ยงให้กับลูกค้าได้อย่างมาก ๆ เลยครับ แล้วก็สร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน เหนือบริษัทอื่น ๆ ที่อาจจะมีเทคโนโลยีใหม่กว่า แต่ยังไม่มีประวัติการใช้งานจริงมายืนยันครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือความน่าเชื่อถือที่พิสูจน์แล้วนี่สำคัญมาก
ใช่ครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ความเชี่ยวชาญด้าน EOIR ของ Geospace เนี่ย มันยังสอดรับกับแนวโน้มใหญ่ ๆ ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศในปัจจุบันพอดีเลยครับ
ๆ แนวโน้มที่ว่านี่คืออะไรคะ
ก็คือการที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือ DoD รวมถึงหน่วยงานด้านความมั่นคงทั่วโลกเลยกำลังให้ความสำคัญอย่างมากกับการพัฒนาระบบแจ้งเตือนภัยขีปนาวุธยุคใหม่ ที่ต้องตรวจจับได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น รวมถึงระบบ ISR ที่ต้องตอบสนองได้รวดเร็วทันท่วงทีในสนามรบ และขีดความสามารถด้าน SDA หรือการเฝ้าระวังภัยคุกคามในอวกาศที่ต้องดีขึ้นกว่าเดิมมาก
ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องใช้เซ็นเซอร์ EOIR เยอะเลยสิคะ
ๆ ใช่เลยครับ ต้องการเซ็นเซอร์ EOIR คุณภาพสูงจำนวนมาก เพื่อรองรับภารกิจเหล่านี้ แล้วมันก็ยังไปเข้ากันได้ดีกับอีกแนวคิดหนึ่งที่กำลังมาแรง คือสถาปัตยกรรมอวกาศแบบกระจายตัว หรือ Proliferated Space Architectures
โอ้ ที่ใช้ดาวเทียมเล็กๆจำนวนมากๆ แทนดาวเทียมใหญ่ๆ ไม่กี่ดวงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือใช้กลุ่มดาวเทียมขนาดเล็กจำนวนมาก โคจรในวงโคจรต่ำ หรือ LEO เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น resilience ถ้าดวงไหนเสียหาย ดวงอื่นก็ยังทำงานได้ แล้วก็เพิ่มความอยู่รอด survivability ของระบบโดยรวมด้วย ยากต่อการถูกโจมตีทั้งหมด
ค่ะ
ทีนี้พอ Rocket Lab สามารถสร้างดาวเทียมเล็กได้เอง มีแพลตฟอร์มโฟตอน มีจรวดส่งอิเล็กตรอนของตัวเอง แล้วตอนนี้ก็ได้payload EOIR คุณภาพสูงจาก Geost มาอีก มันทำให้พวกเขากลายเป็นผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์แบบมาก ๆ ที่จะตอบโจทย์แนวคิดเรื่อง proliferated architectures นี้ได้เลย คือให้บริการได้แบบครบวงจรจริง ๆ ตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับดาวเทียมขนาดเล็กที่ติดเซ็นเซอร์เหล่านี้
โอ้โห ภาพชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วตลาดเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ เห็นว่าหุ้น RKLB ของ Rocket Lab ก็ตอบรับดีเหมือนกัน
ใช่ครับ ตลาดดูจะเห็นด้วยกับแนวทางนี้นะครับ เพราะในวันที่ประกาศข่าวออกมา หุ้น RKLB ของ Rocket Lab พุ่งขึ้นถึง 13%เลยทีเดียว ถือว่าเป็นการตอบรับในเชิงบวกอย่างชัดเจน
ค่ะ
นอกจากการเสริมศักยภาพทางเทคโนโลยีแล้ว การควบรวมนี้ยังทำให้ Rocket Lab ได้ทีมงานผู้เชี่ยวชาญจาก Geospace เพิ่มมาอีก 115 คน แล้วก็ได้โรงงานผลิตในแอริโซนาและเวอร์จิเนียมาด้วย ทำให้ตอนนี้ Rocket Lab มีพนักงานรวมกว่า 2,600 คนแล้วนะครับ ก็ถือว่าใหญ่ขึ้นพอสมควร
ด้วยศักยภาพที่เพิ่มขึ้นขนาดนี้ โอกาสทางธุรกิจใหม่ๆ ที่น่าจับตามองสำหรับ Rocket Lab ในอนาคตคืออะไรบ้างคะ
โอกาสที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือการที่ Rocket Lab จะสามารถก้าวขึ้นไปแข่งขันในโครงการด้านอวกาศ เพื่อความมั่นคงที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และก็ซับซ้อนขึ้นได้ครับ จากเดิมที่เขาอาจจะเป็นแค่ผู้รับจ้างส่งดาวเทียม หรือเป็นผู้ผลิตส่วนประกอบย่อยกับรายใหญ่อื่น ๆ
ค่ะ
ตอนนี้ด้วยความสามารถที่ครบวงจรมากขึ้น เขาสามารถเสนอตัวเป็นผู้รับเหมาหลัก หรือ Prime Contractor สำหรับระบบดาวเทียมทั้งระบบได้เลย
หมายถึงแข่งกับพวกบริษัทใหญ่ ๆ เดิมได้เลย
มีความเป็นไปได้สูงครับ ตัวอย่างโครงการที่น่าจะอยู่ในข่ายก็เช่น โครงการติดตามขีปนาวุธ Tranche 3 ของหน่วยงานพัฒนาระบบอวกาศสหรัฐ หรือ SDA ซึ่งเป็นโครงการใหญ่มาก หรือโครงการริเริ่มใหม่ๆ อย่าง Golden Dome ที่เน้นเรื่องการป้องกันขีปนาวุธโดยตรง การมีขีดความสามารถครบวงจรตั้งแต่การออกแบบ ผลิต ทดสอบ ส่ง และควบคุมดาวเทียม พร้อม payload สำคัญอย่าง EOIR เนี่ย มันทำให้ Rocket Lab อยู่ในสถานะที่เข้าไปท้าทายผู้เล่นรายใหญ่ในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศได้โดยตรงเลยครับ
ด้วยจุดแข็งอะไรคะที่จะไปแข่งกับรายใหญ่ได้
จุดแข็งสำคัญของ Rocket Lab ก็คือเรื่องความเร็ว Speed ความคล่องตัว Agility แล้วก็การบูรณาการแนวดิ่งที่เขาทำได้เองเกือบทั้งหมดนี่แหละครับ มันอาจจะทำให้เขาส่งมอบโซลูชันได้เร็วกว่า และอาจจะด้วยต้นทุนที่แข่งขันได้ดีกว่าในบาง segment นี่คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญจริงๆแหละครับ จากบริษัทที่เน้นการส่งดาวเทียม ก้าวขึ้นมาสู่การเป็นผู้เล่นหลักในเวทีอวกาศ และการป้องกันประเทศแบบครบวงจรมากขึ้น
สรุปได้เลยนะคะว่าการเข้าซื้อ Geost ครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การขยายธุรกิจแบบธรรมดาธรรมดา แต่เป็นการยกระดับเชิงกลยุทธ์ครั้งใหญ่ที่ทำให้ Rocket Lab กลายเป็นผู้เล่นที่ทรงพลังมากขึ้น ครบเครื่องมากขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดอวกาศเพื่อความมั่นคงแห่งชาติที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วด้วย
ถูกต้องครับ และประเด็นที่น่าขบคิดต่อจากนี้ไป ซึ่งผมว่าน่าสนใจมาก ๆ ก็คือ ด้วยการบูรณาการแนวดิ่งที่ลึกซึ้งขนาดนี้ และการมุ่งเน้นไปที่ตลาดความมั่นคงอย่างชัดเจนของ Rocket Lab เนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่าง Rocket Lab กับบรรดาบริษัทรับเหมาด้านการป้องกันประเทศ รายใหญ่แบบดั้งเดิม หรือที่เรียกว่า traditional primes เนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
อืม น่าคิดจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ พวกเขาจะกลายเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมากขึ้นสำหรับรายใหญ่เหล่านั้น หรือจะกลายเป็นพันธมิตรในบางโครงการ หรืออาจจะเป็นได้ทั้งสองบทบาทเลย ขึ้นอยู่กับบริบทและโอกาสทางธุรกิจในแต่ละกรณี นี่คือคำถามสำคัญนะครับ ที่จะกำหนดภูมิทัศน์ การแข่งขันในอุตสาหกรรมนี้ต่อไปในอนาคต ว่าสมการมันจะเปลี่ยนไปแค่ไหนครับ
มากเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะคะ หากเนื้อหาวันนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และถ้าอยากสนับสนุนช่องของเราเพิ่มเติม อย่าลืมสมัครเป็นสมาชิกช่องไอเดียลงทุน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครค่ะ แล้วพบกับไอเดียการลงทุนใหม่ๆ ได้อีกครั้งในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ